มาเตรียมตัวสวดมนต์นะทุกคน พลังงานดีพลังงานดี อุ้ยเพลงก็เข้ากันมากนะ อยากบอกว่าไม่ได้เลือกระบบเลือกให้ไม่รู้มาไง ฟังแล้วก็ขนลุกไปด้วย เวลาคุณปิติอะไรคุณพิมพ์สาธุได้คุณไม่ต้องลังเลเลยคุณบุญทั้งนั้นคุณ พิมพ์ไปเถอะ คุณกล่าวอยู่กับบ้านคุณขาดหนึ่งกิริยาไงกายกรรมมันไม่ลงไงคุณ เอาลงกายกรรมไปด้วยแล้วบันทึกด้วยวจีกรรมไปด้วยนะพร้อม happy ครับ3เส้นทางครับ มนุษย์กำหนดกรรมได้3เส้นทางเท่านั้นครับความคิดคำพูดการกระทำครับเอาให้ครบ สาธุการครับเพราะ ทุกการที่มีปฏิสัมพันธ์มันทำให้ผู้คนได้มองเห็นเราครับ ผู้คนที่มองเห็นเราอาจเป็นสายบุญคนใดคนหนึ่งที่ควรค่าแก่การได้ยินได้ฟังเรื่องราวอย่างนี้ แม้นกายเราแตกดับจากโลกนี้ไปแล้วแต่ธรรมะที่เราแสดงธรรมะที่เราเชื่อมโยงไว้ธรรมะที่เราแชร์ไว้ มันก็ยังส่งไปเรื่อยๆ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ ลึกซึ้งนะ อาราธนาพันเอกพันครูนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จัดแบบมินิมอล คุณผู้ชมบอกว่าให้แตกต่างเมื่อวานจัดแบบ extravaganza แล้ววันอลังการนะวันนี้ก็จัดแบบมินิมอลฮะ ให้พอเหมาะพอควรแล้วก็ให้เห็นว่าแต่ละวันเป็นของที่ไม่ได้ใช้ซ้ำไม่ได้เป็นของที่ reuse เลยครับ ล้วนเป็นของใหม่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยก็มาจากแดนพุทธภูมิทั้งหมดนะครับใครที่แบบได้น้อมจิตในพลังงานก็จะรู้ว่าผ้าทุกเส้นได้ อนูของ ไม้ทุกชิ้น องค์พุทธธรรมสังฆเสาอโศก มีพลังงานที่ดีทั้งหมดนะครับ เอาละครับคุณวันนี้ก็ อนุโมทนาบุญนะในสายบุญที่ของกองบุญรุจภาสามัคคีนะเติมบุญของ วิหารทานนะเป็นบุญของ บริวารกฐินหลวงในนามธรรมปัญญาเติมมาในสายบุญอาจารย์นะสาธุการครับคุณลอยเติมมาก่อนแล้วเนาะสาธุการครับก็ใครเติมในส่วนของกองบุญอาจารย์ก็ได้นะเป็นนามธรรมปัญญา แล้วก็บ้านที่รวบรวมไว้แล้วในที่ตั้งจิตมั่นก็เราก็ไป มงคลไงพิธีด้วยกันนะสาธุการครับคุณผู้ชมว่าไงนะ
พี่เล็กเติมเงินกองกลางมาพี่เล็กจิรวรรณ
พี่เล็กจิราวันเติมบุญกองกลางเข้ามาด้วย สาธุการครับ
เมื่อครู่นี้มีคนถาม เป็นต้นบุญกฐิน
อยากเป็นต้นบุญกฐินติดต่อ inbox ครับทุกกรณีนะครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้เราจะได้สวดมนต์เจริญภาวนาพร้อมเพรียงกัน ในฐานะที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ในฐานะที่เราได้พบพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เราได้เติมเต็มชีวิตด้วยปัญญาในฐานะที่เราได้ทำชีวิตให้มีค่าด้วยธรรม เราขอน้อมกายวาจาจิตรวมเป็นหนึ่ง ขอน้อมให้การบูชานี้เป็นมหาบูชาทุกประการข้าพเจ้า ขอนอบน้อมถวายด้วยบุญกุศล เป็นเครื่องบูชาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์พระไตรสิกขา และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มิ่งมงคลอันเป็นภาคสัมมาทิฏฐินั้น พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการ ข้าพเจ้าขอน้อมจิตอันเบิกบานประสานกระแสบุญกุศล อันประกอบด้วยทานก็ดีอันประกอบด้วยศีลก็ดีอันประกอบด้วยภาวนาก็ดี ประสิทธิรวมลงให้เกิดเป็นเครื่องบูชาด้วยจิตตั้งมั่นอันเป็นเลิศขอน้อมถวายด้วยมหามาลาการอันเป็นพานเอกพานครูนี้ ให้เป็นเครื่องบูชาซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขานั้น นิรมิตด้วยกำลังบุญกุศลให้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์ พานบายสีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์เป็นเลิศยกสว่างด้วยจิตอันบรรเจิด บูชาคุณครับ อิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักการเรนะสังฆังอภิปูชยามะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายด้วยพานมาลาการอันประณีตและจิตตบูชาด้วยการปฏิบัตินี้ เป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชาจงทุกประการขอน้อมรวมบุญกุศลอันเบิกบานน้อมนิมนต์อาราธนา สมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสิกขีทศพลญาณที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมต้นแห่งพระนิพพานทั้งปวงเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกโปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคลขอน้อมรัตนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในอนันตจักรวาลประสิทธิเสด็จมาเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรม ครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้าบัดนี้เป็นการเวลาแห่งการมงคล ข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนาท่านทั้งหลาย ในการสวดมนต์ทั้งปวงนั้น เราขอรวมด้วยกายวาจาใจด้วยการปฏิบัติตามหลัก4ประการครับ 1. ข้าพเจ้าขอพร้อมด้วยสังวรประทานคือความสำรวมระวังไม่ทำกรรมชั่วใดๆที่ไม่เคยทำข้าพเจ้าขอสำรวมด้วยปหานประทานกรรมชั่วใดที่เคยทำแล้วข้าพเจ้าจะไม่ทำซ้ำอีก ข้าพเจ้าขอสำรวมในภาวนาประทาน ข้าพเจ้าขอทำดีทำกุศลใดที่เคยทำแล้วขอทำต่อเนื่อง และข้าพเจ้าขอน้อมในอนุรักขนาประทานในการดำรงความดีที่ยังไม่เคยได้เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นและที่เกิดขึ้นแล้วพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอีกทุกประการนั้น จึงเกิดเป็นบุญและกุศลที่สว่างไสว เมื่อข้าพเจ้าได้น้อมจิตอันสดใสด้วยใจเบิกบานขอน้อมกราบพระรัตนตรัยด้วยจิตนั้นครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบครับสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบครับ ด้วยพระรัตนตรัยเป็นอุดมมงคลสูงสุดยิ่งกว่าสิ่งมงคลทั้งหลายในจักรวาล เราทั้งหลายขอนอบน้อมเคารพสักการซึ่งสิ่งประเสริฐสูงสุด ที่ทำให้เราได้พ้นทุกข์ได้จริง ขอน้อมจิตแสดงความเคารพด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาเกิดจิตผูกพันมั่นคงในองค์พระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้กล้าหาญในการกระทำความดี ขอนอบน้อมจิตนี้นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ที่ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ในกาลอดีตแม้ในกาลปัจจุบันแม้ในกาลอนาคตข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระรัตนตรัย พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุดขอน้อมรัตนาพระพุทธเจ้าทั้งหลายโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า ขอน้อมรัตนาพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาพระอริยสังฆเจ้าทุกๆนามโปรดเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า ดวงจิตข้าพเจ้าจึงสะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณข้าพเจ้าขอน้อมกายใจจิตวิญญาณนี้สมาทานศีล ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาพึงเคลื่อนเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนการทำร้ายชีวิตทั้งปวง อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอเว้นจากด้วยการลักทรัพย์ลักขโมยและการประพฤติผิดในการคดโกงทั้งปวง กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามและการหมกมุ่นในกามทั้งปวง มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียดทั้งปวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนา เปลืองเครื่องเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติดอันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวงข้าพเจ้าจึงเกิดจิตที่สะอาดสว่างสงบน้อมจิตนี้สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสรรเสริญในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอันไม่มีประมาณ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายของพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์และพระอริยสังฆเจ้าพระสุปฏิปันโนสงฆ์ทุกรูปทุกนาม ขอธาตุทั้งหกของข้าพเจ้าอันได้แก่วาโยเตโชปฐวีอาโปอากาโสและวิญญาณัง จงเป็นธาตุที่สะอาดด้วยพลังงานของพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ขอธาตุทั้งหกของข้าพเจ้าคือวิญญาณังอากาโสอาโปปฐวีเตโชวาโย จงสะอาดด้วยอำนาจของพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมจิตอันเบิกบานสร้างเป็นบุญเป็นกุศล ด้วยพลานุภาพที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชนะมารเพียงใด ข้าพเจ้าทั้งหลายขอจงได้รับเป็นเหตุและปัจจัยแห่งการชนะอันไม่กลับไปพ่ายแพ้เฉกเช่นนั้นด้วยบุญและกุศลทั้งหลายอันประกอบรวมเป็นบุญในกายสังขารข้าพเจ้าก็ดี เกิดเป็นบุญต่อคนในครอบครัวของข้าพเจ้าก็ดีเกิดเป็นบุญสำหรับผู้มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้าผู้มีพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ของข้าพเจ้าก็ดี ข้าพเจ้าขอรวมเป็นพลานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าที่เป็นผู้พึ่งที่เป็นที่พึ่งแห่งโลกทรงชนะมารทั้งหลายได้แล้วตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณประกาศอริยสัจสี่ ยังธรรมจักรให้หมุนเคลื่อนไป ด้วยการกล่าวสัจจวาจานี้ขอชัยมงคลจงมาเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ข้าพเจ้า พึงชนะมารทั้งห้าได้แก่กิเลสมารคือโลภโกรธหลง ข้าพเจ้าพึงชนะขันธมารคือขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณข้าพเจ้าพึงชนะในอภิสังขารมารคืออภิสังขารคือเจตนาในการประกอบกรรมได้แก่ตัวบุญตัวบาปและฌานข้าพเจ้าพึงชนะในเทวปุตตมารคือมารที่เป็นเทพบุตรได้แก่พญามารนั้น และข้าพเจ้าพึงชนะในมารนั้นคือมัจจุมารคือมารแห่งความตายสิ้น ข้าพเจ้าจึงขอด้วยสัจจวาจาแห่งการน้อมจิตชนะนี้เกิดเป็นบุญกุศลเต็มกำลังแก่ข้าพเจ้าน้อมจิตนี้บูชาพระครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรวมบุญกุศล ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชาถวายเป็นมหาศักดิ์สิทธิ์บูชาถวายเป็นมาตาปิตุคุณังบูชาถวายเป็นอาจาริยบูชาแก่พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายของข้าพเจ้าสูงที่สุดด้วยพระพุทธเจ้าอันเป็นประธานนั้น ขอน้อมบุญกุศลทั้งหลายแผ่เป็นกระแสเมตตาแก่ตัวข้าพเจ้าทุกประการนั้นอหังสุขิโตโหมิข้าพเจ้าจงมีสุขอหังนิทุโขโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อหังอเวโรโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอัพยาปโชโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวงอหังอนีโคโหมิข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิข้าพเจ้าจึงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนได้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นครั้นเมื่อข้าพเจ้าเป็นสุขแล้วเมื่อข้าพเจ้าได้มีปัญญาแล้วขอแผ่กระแสของความสุขและปัญญาเป็นมหาบารมีธรรมไปในจักรวาลขอแผ่รัศมีนี้บุญนี้ไปไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไขข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้านำส่งไปสู่โลกธาตุทั้งปวงท่านทั้งหลายตั้งจิตแผ่บุญกุศลไปครับพุทธังอนันตังธัมมังจักวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ ด้วยบุญทานและมหากุศลบารมีใดที่ข้าพเจ้าได้ประกอบไปดีแล้วจงเกิดเป็นกระแสบุญแผ่ไปในจักรวาลไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไข ผู้ใด เป็นทุกข์อยู่ขอจงกลับเป็นสุขด้วยบุญนี้ผู้ใดเป็นสุขแล้วจงเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ผู้ใดปรารถนาจะอนุโมทนาสาธุการจงมีส่วนในบุญนี้ จงทุกประการนั้นข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลด้วยความตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยบุญกุศลใดอันข้าพเจ้าอันมีนามว่าเอ่ยนามนะครับ มีวันเดือนปีเกิดวันที่เอ่ยวันเดือนปีเกิดนะครับ ได้กระทำสำเร็จแล้วในวันนี้และเหตุแห่งบุญก่อนหน้าข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ถวายแก่บิดามารดา ครูประชาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ ทั้งหมดทั้งปวงอีกทั้งคู่ชีวิตลูกหลานทั้งหลายมิตรสหายบริวารผู้มีอุปการะคุณ ขอทุกท่านจงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า และ พร้อมกันนี้ขอน้อมส่งบุญนี้โดยตรงแก่เจ้ากรรมนายเวรที่เคยผูกพยาบาทกับข้าพเจ้ามา จะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ดีรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ดีระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดีภพชาตินี้หรือภพชาติใดๆก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้นี้โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรใดที่กำลังเบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ จะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ดีเรื่องปัจจัยทรัพย์ก็ดีเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ดีเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับโลกธรรมใดๆอันอยู่ในชีวิตข้าพเจ้าก็ดี ที่ทำให้ข้าพเจ้าติดขัดติดค้างยังไม่สำเร็จ ขอด้วยพลานุภาพบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรจงอนุโมทนาและเกิดเป็นมหากุศลในการให้อภัยทานซึ่งกันและกันสิ้นสุดการส่งผลซึ่งพลังงานมิจฉาทิฏฐิทั้งปวงนั้นกลับมาเป็นมิตรเป็นความเกื้อกูลต่อกันด้วยอำนาจบุญและสัจจะวาจานี้ทุกประการ ท่านทั้งหลาย ครั้นเมื่อ ทุกตัวทุกตนทุกองค์ทุกท่านทุกภพทุกภูมิได้รับบุญกุศล จงนิรมิตให้กลายเป็นสมบัติอันท่านปรารถนาด้วยอำนาจบุญนี้ เมื่อท่านได้รับกุศลนี้แล้ว จงได้น้อมด้วยดวงจิตของท่านเกิดเป็นพลังของเมตตาจิตเป็นอภัยจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าได้โปรดอโหสิกรรมโมฆกรรมวิมุตติกรรมต่อกันโดยบริบูรณ์สิ้นสุดการอาฆาตพยาบาทจองเวรทั้งสิ้น ขอท่านอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าต่อไปอีกเลย ขอท่านจงได้มาเป็นความเกื้อกูลสนับสนุนในฐานะกัลยาณมิตรผู้สร้างบุญ ได้เต็มที่เต็มกำลังด้วยอานิสงส์แห่งการแผ่บุญกุศลนี้ ขอท่านจงได้เป็นผู้ให้อนุโมทนาสาธุการในบุญของข้าพเจ้าตลอดกาลตลอดไปแม้น ในกาลข้างหน้าซ้าย ข้าพเจ้านั้นจะได้เข้าพระนิพพานไปแล้วก็ตามหากท่านยังติดขัดติดค้างยังแสวงหาแดนเกิดอยู่ก็ขอให้ได้มีส่วนในบุญกุศลนี้และนำส่งท่านไปให้เข้าสู่กระแสธรรมเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วเฉกเช่นนั้นทุกประการ ขอความทุกข์อุปสรรคใดๆจงมาลายหายสูญไปด้วยเหตุและปัจจัยแห่งปัญญาให้ข้าพเจ้าได้มีปัญญาได้มีทรัพย์ได้มีเครือข่ายได้มีกัลยาณมิตรมาช่วยกันแก้ไขแก้ ปัญหาให้หมดสิ้นไปด้วยอำนาจบุญนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุขอแผ่กระแสบุญนี้ไปในไตรโลกธาตุให้แม่พระธรณีทั้งหลายได้รับรู้ในบุญกุศลนี้ขอกรวดน้ำด้วยพระแม่คงคาเป็นน้ำทิพย์แผ่ไปในจักรวาลฝากกระแสของคำตั้งจิตอธิษฐานนี้ไว้ในพระมหาบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานจนถึงการเข้าสู่พระนิพพานของข้าพเจ้านั้นเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับ บริบูรณ์พูนสุขในวันนี้นะคุณทั้งหลายก็น้อมจิตตั้งใจมั่นนะครับในการบูชานะฮะ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งจงเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนะครับ สมรับผ่านด้วยครับ ก็ ท่านที่อยู่สวดมนต์กับเราทุกวันนะฮะก็จะรับรู้รับทราบได้ว่า ในแต่ละวันนะครับก็ สวดไม่เหมือนกันนะแต่สวดคล้ายๆกันจะเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วก็แล้วแต่ว่า อธิษฐานวันไหนเนี่ยปัญญามันจะเกิดขึ้นในบทใดนะแต่ว่าทำทุกวันไปก็ดีแน่นอนเนาะก็ถือว่าพวกเราได้เคียงข้างกันในการสร้างบารมีมานะ ในฐานะ ธรรมปัญญามาสเตอร์นะครับส่งกระจายเสียงธรรมมาเป็นปีที่5และนี่คือตอนที่ 1583 ทุกราตรีไม่มีวันหยุดนะฮะ สร้างบุญบารมีต่อเนื่อง ก็ขอให้คุณทั้งหลาย ได้มีจิตอันสว่างงดงามเรืองรองด้วยกระแสบุญกระแสธรรมนะครับ ด้วยอำนาจของการให้ธรรมทานนั้นย่อมชนะการให้ทั้งปวงขอสัจจวาจาจงบังเกิดมีให้คุณทั้งหลาย ได้อุดมด้วยมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติ พรหมสมบัติอริยสมบัติและเกิดเป็นนิพพานสมบัติเป็นธรรมสมบัติสถิตมั่นในกายวาจาจิตนั้น จงมีความคล่องตัวในการสร้างบารมีทั้งทางโลกทางธรรมขอให้โลกของคุณไม่ช้ำขอให้ธรรมของคุณไม่เสียขอให้คุณได้มีจิตที่สว่างไสวด้วยใจเบิกบานด้วยศรัทธาและพบกันเมื่อโอกาสอำนวยในทุกค่ำคืนและนี่คือเสียงจากเรา สาธุการจากไลฟ์ธรรมปัญญาครับ